ท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้เราก็คงจะมาคุยกัน เรื่องโรคราคะจริต จิตที่เข้าไปติดสวยอีกเหมือนกัน แต่ถ้าว่าวันนี้ ก็จะได้คุยถึงบุคคลที่มีความสวยเป็นตัวอย่าง ได้แก่นางวิสาขามหาอุบาสิกา นางวิสาขามหาอุบาสิกานี่สวยจริงๆ เรื่องราวที่กล่าวมาคราวก่อน ว่าพระนางรูปนันทาสวยนั้นยังมีการรู้จักแก่ แต่สำหรับนางวิสาขามหาอุบาสิกานี้เป็นคนสวยที่ไม่รู้จักแก่ หมายความว่าตั้งแต่เด็กมาถึงความเป็นสาว คลอดบุตรคนแรก มีอายุเท่าไหร่ รูปร่างหน้าตาเป็นยังไง จะไม่มีความเสื่อมคลายไปจากนั้น เป็นอันว่ารูปนี้จะทรงอยู่ตลอดกาล ถึงแม้ว่าจะแก่อายุถึงร้อยยี่สิบปีแล้วก็ตาม รูปร่างหน้าตาของนางวิสาขาไม่ยอมเสื่อม ทรงอยู่เหมือนกับคนอายุร้อยเออขอโทษ ทรงอยู่เหมือนกับคนอายุสิบหกปี เพราะทั้งนี้นางวิสาขาคลอดบุตรคนแรกเมื่ออายุสิบหกปี แล้วนางนี้ก็ไขลูกออกมาทั้งหมดด้วยกันยี่สิบคน ลูกยี่สิบคนแล้วก็มีหลานลูกก็มีลูกอีกคนละยี่สิบคนเอาคูณกันเข้าไป เป็นอันว่าจะมีปริมาณเท่าไรก็ลองคิดดู ต่อมาเมื่อสมัยองค์สมเด็จพระบรมครู นิพพานไปแล้ว นางวิสาขานี้ก็อยู่มาถึงอายุร้อยยี่สิบปี แต่ว่าใครก็ตามจะไปเห็นนางวิสาขานี้เข้าก็ปรากฏว่าคิดว่าเธอเป็นสาวเมื่ออายุสิบหกปีเท่านั้นเอง การสวยอย่างนี้ที่บรรดาท่านพุทธบริษัท เขาเรียกกันว่าสวยจริงๆถือว่าเป็นยอดหญิงแห่งความงาม ไม่ต้องไปแต่งหน้าไม่ต้องไปเขียนคิ้วไม่ต้องไปปลูกอะไร ขนตา ไม่ต้องดึงหน้าดึงหลังไม่ต้องสร้างความนูน ทรงตัวอยู่ตลอดกาลตลอดสมัย ความจริงความสวยเช่นนี้เป็นที่น่าพึงใจของบุรุษทั้งหลาย แต่ก็เป็นที่น่าเสียดาย ที่บรรดาท่านหนุ่มทั้งหลาย ที่เป็นสามี คงจะช้ำใจมาก หรือว่าท่านที่เป็นสามีคงจะอิ่มใจมาก ที่ภรรยาของตัวเองนี้มีความสาวตลอดกาล แต่สำหรับภรรยานั้นคงจะสลดใจมาก ในเมื่อสามีแก่หงำเหงือก จะกระเดือกไม่ค่อยไหวจะเดินไปทางไหนก็ยืนเดินยันยันเยเยโยหน้าโยหลัง เพราะร่างกายไม่ทรงตัว นี่เป็นอันว่าเมียกับผัวมีสภาพไม่เสมอกันนี่มันแย่เหมือนกัน ความงามความงามของนางวิสาขานี่นั้น ท่านบอกว่ามีความงามทรงตัวห้าประการ ความทรงตัวห้าประการนี้ตามพระบาลีท่านกล่าวไว้มันฟังยาก อยากจะขอลอกแบบ ของเจ้าคุณราชเมธีวัดประยุรวงศาวาส นามพระนามเดิมของท่านชื่อว่าพระมหาพร เป็นเพื่อนกับมหากิม โรงพิมพ์ท่าพระจันทร์ ท่านผู้นี้ท่านได้ประพันธ์จากภาษาบาลีมาเป็นบทกลอน ไอ้กลอนที่ท่านว่านี้มันถูกต้องตามเขานิยมกันหรือไม่ก็ไม่ทราบ เป็นอันว่าท่านว่าไว้ยังไงก็ว่าตามท่านก็แล้วกัน ท่านกล่าวความงามของนางวิสาขาเข้าไว้ว่าหนึ่งงามผมสมพักลัคนา สองโอฐา จิ้มลิ้มดูพิมพ์เปล่า สามงามทนยนปลั่งดังสังขัด สี่ผิวทัศกนิกางามราศี ห้าคลอดบุตรสักเท่าไรไว้ยังดี หญิงเช่นนี้ใครได้มางามหน้าเอ่ย ในตอนคำว่างามหน้าที่มันจะยุ่ง ถ้าตีความหมายมันจะกลายเป็นอย่างอื่น เป็นอันว่าหญิงเช่นนี้ใครใครได้มา ภูมิใจนักแล นี่กลอนมันไม่เข้ากัน เป็นที่ปลื้มปีติของสามีเป็นอันมาก ข้อที่หนึ่งเรียกว่างามผมสมพักลักษณะ ลักษณะในข้อนี้ก็มีอยู่ว่าผมของหญิงเช่นนี้ ไม่ต้องหวี ไม่ต้องสะไม่ต้องสางไม่ต้องตกแต่ง เพราะอะไร เพราะเรียบอยู่เสมอถ้านิยมเรียบก็เรียบ ถ้านิยมหยิกก็หยิก นิยมเป็นลอนก็เป็นลอนตามความนิยมของสังคมในสมัยนั้น แล้วก็ผมไม่มีการเหม็นสาบเหม็นสางไม่ต้องจ้างช่างตัด จะไม่ยาวเกินไปจะไม่สั้นเกินไปจะสลวยอยู่เสมอดำกลับไม่มีงอก แล้วมีความงามเต็มที่ตามประเพณีของผม เป็นอันว่าเป็นการลดค่าค่าครองชีพได้ดี ข้อที่สองโอฐาจิ้มลิ้มดูพิมพ์เพลา เป็นอันว่าริมฝีปากของนางวิสาขานี่แดงและเรื่อก็งาม ไม่มีริ้วไม่มีรอย ไม่มีที่ตำหนิขีเตียน ข้อสามว่างามทนยนปลั่งดังสังขัด ท่านบอกว่าความงามของฟันเหมือนกับความงามของฟันม้า สดสวยเรียบอยู่เสมอ ไม่มีใครจากความเรียบ แล้วเป็นเงางามคล้ายๆกับมุก ไม่ต้องขัดไม่ต้องสีไม่ต้องตัดไม่ต้องตบไม่ต้องแต่ง แล้วเรื่องเรื่องฟันจะปวดฟันจะโยกนี้ก็ไม่มีเหมือนกัน คงทนตลอดกาลตลอดสมัย ข้อที่สี่ผิวทัศกนิกางามราศี สำหรับผิวนี้ท่านกล่าวว่าถ้าเขานิยมดำ ก็จะดำเป็นนวลสวย ถ้าเขานิยมเหลืองก็จะเหลืองไปตามเขา ถ้านิยมขาวก็จะขาวสดชื่นไม่ขาวซีด แม่น่าคิด ข้อที่ห้าคลอดบุตรสักเท่าไรวัยยังดี ท่านกล่าวว่ามาคลอดบุตรอายุเท่าไร มีรูปร่างเป็นยังไงลักษณะสวดทรงเป็นแบบไหนจะทรงแบบนั้นตลอดกาลตลอดสมัย เรื่องนี้มีเรื่องราวยืนยันไว้ ในพระธรรมบทขุทท ขุททกนิกาย ประเดี๋ยวคุยสักนิดสักหน่อย คุยกันก่อนดีกว่า ว่านางวิสาขานี่พบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่ออายุเจ็ดขวบมีปัญญามาก เมื่อพระพุทธเจ้าทรงเสด็จมาพร้อมไปด้วยอรหันต์ห้าร้อยรูป บิดายกตำแหน่งหน้าที่ในการต้อนรับพระ จัดหน้าที่ในการต้อนรับจัดหน้าที่เลี้ยงพระปฏิบัติพระให้เป็นหน้าที่ของนางวิสาขาเป็นหัวหน้า ซึ่งมีบริวารห้าร้อยคน นางทำได้ดีเรียบร้อยทุกอย่าง พอฟังเทศจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจบเดียว นางก็บรรลุพระโสดาปัตติผล แล้วก็คุยกันต่อไปอีกนิด เมื่ออายุได้สิบหกปีก็มีคนเขาต้องการอยากจะได้เป็นภรรยา นางวิสาขาก็รับมั่น แต่งงานกันแล้วเมื่ออายุสิบหกปีก็คลอดบุตร เป็นอันว่าได้สามีปีนั้นก็ตั้งครรภ์เดือนนั้น แล้วครบสิบเดือนก็คลอดบุตร คลอดบุตรเมื่ออายุสิบหกปี ร่างกายของนางวิสาขานี้ก็กลายเป็นหญิงอายุสิบหกปีตลอดกาล ที่มีเรื่องราวยืนยันก็มีอยู่ว่าในสมัยเมื่อองค์สมเด็จพระบรมศาสดามีชีวิตอยู่ นางวิสาขาสร้างพระคันธกุฎีมหาวิหาร ถวายองค์สมเด็จพระบรมครูแต่กูลนี้รวยมาก รวยจนนับเงินไม่ได้เป็นบาทเป็นอันนี้ไม่ได้นับเป็นโกดก็ไม่ได้ ต้องตวงกันเป็นร้อยๆเป็นพันๆเป็นหมื่นเป็นแสนเล่มเกวียนเขาตวงกันเป็นเล่มเกวียนเล่มเกวียนทั้งเงินและทอง เป็นอันว่ารวยนับไม่ได้ เรื่องรวยเอาไว้คุยกันทีหลังในด้านของพระสูตร นี่มาคุยกันเรื่องเรื่องสวยก่อนดีกว่า นางวิสาขานี่สวยมากแบบนี้และรูปร่างไม่ถอย เมื่อมีลูกอายุเอ่อเมื่อมีลูกยี่สิบคน ลูกไขหลานเนี่ยมาอีกคนละยี่สิบคน วันหนึ่งพระเจ้าประเสนทิโกศลอยากจะดูนักว่านางวิสาขานี่สวยเหลือเกิน สวยมากประเสนทิโกศลนี่ไม่ใช่มหาโกศล เพราะว่าสมัยที่พระนางนางวิสาขาจะยกตระกูลมาสู่เมืองสาวัตถี พระเจ้าโกศลองค์แรก ไปขอมาจากพระเจ้าพิมพิสารเพราะเศรษฐีในเมืองสาวัตถีไม่มี ในกรุงราชคฤห์มีเศรษฐีทั้งห้าท่านด้วยกันเป็นเศรษฐีใหญ่ เมื่อพระเจ้าพิมพิสารบอกว่าเราไม่สามารถจะบังคับใครได้นี่เพื่อนกัน ท่านเป็นเพื่อนกัน แล้วก็ไปเป็นเกี่ยวดองกัน พระเจ้าปเสนทิโกศลก็บอกว่าถ้าไม่ให้ ข้าพระเจ้าก็ไม่ไป จะอยู่มันเมืองนี้และเมืองสาวัตถีไม่ไป ในที่สุดพระเจ้าพิมพิสารก็ไปถามเศรษฐีทั้งห้าว่าใครจะไปเมืองสาวัตถีมั่ง ก็มีแต่กูลของนางวิสาขารับอาสาว่าจะไป เมื่อยกไปแล้วไปถึงเขตบ้านสาเกต จะบอกว่าการเข้าเมืองไม่สมควรเพราะคนมาก แต่กูลเศรษฐีคนนี้มีบริวารเป็นหมื่น จึงได้ตั้งบ้านตั้งเรือนอยู่ที่เขตแห่งตำบลสาเกต เมืองนั้นจึงได้นามว่าเมืองสาเกต ต่อมาเมื่อนางวิสาขาได้สดับพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ เวลานั้น อายุเยอะแล้ว ปาเข้าไปถึงหกเจ็ดสิบปีแล้วมั้ง ถึงแล้วไม่ถึงก็ไม่รู้ เขาไม่ได้บอกอายุไว้นั่งอยู่ท่ามกลางหลานๆที่กำลังเป็นสาว สาวรุ่นรุ่น พระเจ้าปเสนทิโกศลได้ฟังเขาเล่าลือกัน เห็นจะเป็นพระเจ้าปเสนทิโกศลองค์หลัง ก็เมืองนี้พระราชาผู้ครองเมืองมีนามว่าปเสนทิโกศลเหมือนกันหมด อย่างกับประเทศเรา พระราพระราชามีนามว่ารามาธิบดีเหมือนกัน หรือเมืองสุโขทัย สมัยพระร่วงองค์ไหนองค์ไหนก็พระร่วงเหมือนกัน เลยไม่รู้ว่าร่วงหน้าหรือร่วงหลังร่วงกลางร่วงริม เมืองนี้ก็เหมือนกันใครขึ้นมาก็มีนามว่าพระเสนทิโกศล สำหรับพระเจ้าพระเสนทิโกศลได้ฟังข่าวเล่าลือว่านางวิสาขามีลูกยี่สิบคน แล้วก็มีหลานอีกแหม ยี่สิบ คูณได้ยี่สิบ ไม่ใช่ ยี่สิบคน ลูกไขลูกอีมาคนละยี่สิบนี่มันเท่าไรก็ไม่รู้ ไม่อยากจะรู้ เวลานั้นนางวิสาขากำลังฟังเทศขององค์สมเด็จพระบรมครู แล้วก็ลือกันอีกว่านางวิสาขานี่เป็นพระโสดาบัน มีกำลังเท่ากับเจ็ดช้างสารคือเท่ากับช้างเจ็ดตัว เพราะบุญบารมีเก่า เมื่อพระเจ้าปเสนทิโกศล ไปจะฟังเทศความจริงไม่ได้ตั้งใจจะฟังเทศ ตั้งใจจะไปดูนางวิสาขาซึ่งเป็นยายคนแล้วแต่ว่าสาวเท่าอายุสิบหก เมื่อจะเวลาจะไปก็ไปกับท่านหมออาชีวกโกมารภัจจ์ ซึ่งเป็นหมอประจำตัวพระองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาค เมื่อเข้าไปใกล้ ท่านพระเสนทิโกศลไม่ทราบว่านางวิสาขาคนไหน เพราะว่าเวลาฟังเทศนางวิสาขาถอดเครื่องทรงสำคัญคือมหารดาประสาท ที่มีราคาสิบหกโกฏออกเป็นการเคารพในพระพุทธเจ้า นางนั่งอยู่ในระหว่างกลางบรรดาหลานทั้งหลาย หมอชีวโกมารภัจก็ชี้ให้บอกนั่นนางวิสาขานั่งอยู่ตรงกลาง หลานก็เป็นสาวรุ่นบ้างไม่รุ่นบ้าง แต่พระเจ้าปเสนทิโกศลมองแล้วก็ไม่รู้ว่าคนไหนมันสาวเท่ากันกับหลาน ชักยุ่งแล้ว ฉะนั้นท่านหมอชีวโกมารภัจจึงได้กราบทูลว่าถ้าอยากจะรู้จริงๆแล้วก็คอยดูเวลาเทศจบ เวลาที่แกจะลุกขึ้นจากการฟังเทศจากที่นั้นกลับบ้าน ตามธรรมดาคนหนุ่มคนสาวเวลาเขาจะลุกเขาก็ลุกพรวดพราดขึ้นตั้งตัวได้เลย คนแก่นี่เวลาจะลุกต้องต้องต้องใช้สองแขนยันพื้นเสียก่อนจึงจะลุกได้ พระเจ้าปเสนทิโกศลก็ดูตอนนั้น เมื่อดูแล้ว เวลาท่านพระพุทธเจ้าเทศจบ บรรดาลูกหลานทั้งหลายเขาก็ลุกกันตามปกติ นางวิสาขาใช้สองแขนยันพื้น แล้วจึงได้ลุกก็จึงทราบว่าคนนี้เองเดินหนอที่มีนามว่านางวิสาขา ความจริงสาวกว่าลูกสาวเท่าหลาน คราวอายุสิบหกปี จอมกษัตริย์ผู้ทรงความดีอยากจะทดลองกำลังของนางวิสาขา ว่านางวิสาขามีกำลังเท่ากับช้างเจ็ดเชือก เอาเข้ามารวมกัน เวลาที่นางวิสาขาออกจากมาจากวิหาร ยังได้ปล่อยช้างตัวซับมันที่ทรงอยู่ ให้ไล่แทงนางวิสาขา บรรดาหลานๆทั้งหลายไม่เห็นช้างวิ่งมาก็วิ่งกันเตลิดเปิดเปิง นางวิสาขาถามว่าอะไร บรรดาหลานทั้งหลายก็บอกว่าช้างไล่แทงเจ้าค่ะ นางวิสาขาจึงได้หันออกมาเห็นช้างเข้ามาใกล้ จึงได้ยกมือเอานิ้วชี้นิ้วเดียว จิ้มหน้าช้างปั๊บลงไปให้ ปรากฏว่าช้างก้นกระแทกดินขี้แตกลุกไม่ไหว พระเจ้าปเสนทิโกศลเห็นดังนั้น จึงให้คนไปนำช้างมาและเข้าไปขอเข้ามาพระนางนางวิสาขา นี่บรรดาท่านพุทธบริษัท ความเป็นมาของนางวิสาขานี่ทำบุญอะไรไว้ จึงได้สวยงามแบบนี้ แล้วก็ทำบุญอะไรไว้ จึงได้เป็นมหาเศรษฐีใหญ่ มีปัญญามาก อันนี้เราคุยเอาไว้คุยกันตอนฟังพระสูตรก็แล้วกัน นี่เล่าเรื่องย่อให้ฟังเท่านั้น ว่านางวิสาขานี่เป็นคนสวยจริงๆไม่ต้องตบไม่ต้องแต่ง ไม่ต้องดึงหน้าไม่ต้องดึงหลังไม่ต้องสร้างความนูน ผิวพรรณของนางวิสาขาดีทุกอย่าง ผมก็เรียบฟันก็ไม่ต้องขัดปากก็แดงไม่มีริ้วไม่มีรอย ผิวก็สวยตามความนิยมสวดทรงก็ดี ฟันก็เรียบไม่โยกไม่โครงร่างกายก็ไม่ทรุดโทรม ดีนั่นนะ ที่แกมีบุตรเมื่ออายุสิบหกปี ถ้าบังเอิญแกมีลูกเมื่ออายุเจ็ดปีแล้วก็จะยุ่งเลย ถ้าเราไปเห็นนางวิสาขาเข้าจะคิดว่าแหมยายคนนี้หรือที่เรียกว่านางวิสาขา เด็กตัวกระจิ๋วหลิวเท่านั้นเอง นี่เราพูดกันว่าความสวยความงาม ชื่นใจไหม บรรดาท่านสาวๆทั้งหลาย สาวเล็กหรือว่าสาวใหญ่ก็ตามที ชอบใจไหมว่าร่างกายที่ทรงความดีสวยสดงดงามเป็นปกติ ไม่มีการเสื่อมคลายแบบนี้เป็นที่ถูกใจไหม แต่เกิดมาสมัยนี้รับรอง ว่าสถานเสริมสวยไม่มีทางได้กินสตังค์แน่ เพราะแกสวยของแกเป็นปกติสวยอย่างนี้มันไม่น่าเบื่อ ถ้าสวยแบบหลอกๆนี่สิจึงได้ถูกหลอกกันอยู่เรื่อย ความจริงสวดทรงผิวพรรณอาการต่างๆของร่างกายเป็นปกติเราไม่ทรงไว้ ไปตกแต่งเขาให้ให้เขาเห็นว่าสวย พอมีคนเขามาอยู่ด้วยไอ้ร่างกายมันก็ทรุดโทรมลงไป เวลาที่ไม่ได้ตกแต่ง ร่างกายก็ไม่ผ่องใสตามที่เขาเห็น ตอนนี้เองมันสร้างความเบื่อหน่ายให้แก่บุคคลผู้เห็น ก็เลยชักยุ่ง มันจะสร้างความนงกันทีหลัง นี่แหละที่ผู้ชายที่กลายเป็นมีบ้านเล็กๆน้อยๆมีบ้านคุดไว้ก็เพราะอาศัยคนที่ไม่รับรองความจริง อาศัยท่านผู้ยอดหญิงก็แล้วกัน คือไม่ปล่อยความจริงให้ปรากฏแต่ความจริงเราจะอยู่ด้วยกันเอาความจริงสู้เขาดีกว่า ถ้าไปแต่งหน้าแต่งหลัง เวลาอยู่ด้วยกันไม่ได้แต่งมันก็ยุ่ง ความนงในใจมันก็มีไอ้ของไม่ดีทำให้ดีนี่เขานึกว่าดี เพราะว่าเจอความจริงว่าไม่ดีเข้าความเบื่อหน่ายมันก็เกิด ตอนนี้เรามาดูนางวิสาขาซึ่งมีความสวย แต่ว่าเป็นพระโสดาบัน คนที่จะเป็นพระโสดาบันนี่ต้องรู้สภาวะของร่างกายว่ามันไม่ดี นางวิสาขาเก็บเป็นได้ยังไง รูปร่างหน้าตาสวยแบบนั้นจะมองตรงไหนว่ามันไม่ดี แต่ความจริงข้อนี้องค์สมเด็จพระชินสีห์ทรงแนะนำว่าร่างกายถึงแม้ว่าจะทรงความเป็นสาว แต่ถ้าว่าความเสื่อมโทรมภายในมันย่อมปรากฏ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งร่างกายภายในมันไม่ได้สดสวยงดงาม ความสวยนี่มันอยู่แค่ผิวหนังคือหนังกำพร้านิดเดียวเท่านั้น มีความบางนิดเดียว แต่ส่วนที่มันไม่สวยที่มันมีอยู่มาก ผิวพรรณที่สวยเหมือนกับผ้าแพร แต่ร่างกายที่สกภายภาวะที่สกปรกภายในเหมือนกับอุจจาระที่ห่อเข้าไว้ คือถุงผ้าแพรห่มห่ออุจจาระเข้าไว้ ได้เอาเตาแก้ผ้าแพรออกหรือว่าทำลายผ้าแพรออกเมื่อใด อุจจาระคือสิ่งสกปรกโสโครกมันจะไหลออกมาทันที องค์สมเด็จพระชินสีห์ทรงชี้เหตุชี้ผลให้นางวิสาขาเข้าใจ ว่าจงอย่าเมาในร่างกายในความสวยสดงดงาม เราจะเห็นได้ว่าร่างกายของเรานี่มันไม่สวยมันเต็มไปด้วยความสกปรกความสวยภายนอกนิดเดียวแต่ข้างในสกปรกมาก ตอนนี้องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าชี้ให้ดู ว่าน้ำลายของเราที่ว่ามันมันอยู่ในปากอมได้กลืนได้ พอบ้วนลงมาแล้วเรารังเกียจว่ามันสกปรก อุจจาระปัสสาวะที่อยู่ในร่างกาย เราหิ้วไปได้เราห่อไปได้เราหาบเราหามไปได้ไปไหนก็เอาไปด้วย แต่พอมันหลั่งไหลออกมาจากร่างกายเราก็เกิดความรังเกียจ นางวิสาขาเห็นด้วย และยิ่งไปกว่านั้นองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็กล่าวว่านอกจากมันจะสกปรกแล้ว มันก็ไม่ทรงตัวอยู่นาน เมื่อหมดกาลหมดสมัยหมดปัจจัยเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงร่างกายก็ต้องพัง ที่เราเรียกกันว่าตาย นี่นางวิสาขาเห็นด้วยตามความจริงที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัส จึงได้กำหนดใจตัดไม่เมาในขันธ์ห้าคือร่างกายเสีย ความงามพอมองเห็น แต่ว่าความสกปรกที่แอบซ่อนอยู่ในความงามในนางวิสาขาก็เห็นด้วย ที่พระพุทธเจ้าทรงช่วยชี้บอกว่าร่างกายของเธอนี้สวยก็จริงแหละแต่ถ้าว่าข้างในมันสกปรก เหมือนกับผ้าแพรที่หุ้มอุจจาระหรือสิ่งโสโครกเอาไว้ ความจริงสิ่งโสโครกทั้งหลายเหล่านี้ไม่ใช่อยู่แต่ภายในอย่างเดียว ถ้ามันมากเกินไปมันก็หลั่งไหลออกมาภายนอก ถ้ามันยังไม่หลั่งไหลเป็นก้อนมันก็ซึมออกมาก่อนคือเหงื่อไคล น้ำมูกที่ไหลออกมาเราก็รังเกียจว่าสกปรก น้ำลายที่ไหลออกมาเราก็รังเกียจว่าสกปรก เสมหะที่ไหลออกมาเราก็รังเกียจว่าสกปรก อุจจาระปัสสาวะที่ไหลออกมาเราก็รังเกียจว่าสกปรก น้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองที่ไหลออกมาเราก็รังเกียจว่าสกปรก แล้วสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันอยู่ที่ไหนมันอยู่ในกายเราใช่ไหม นี่องค์สมเด็จพระจอมไตรชี้ชัดแบบนี้จึงได้เตือนต่อไปว่ายอดนารี จงอย่าเมาในร่างกาย ร่างกายเป็นทุกข์ ร่างกายเป็นโทษร่างกายเป็นทุกข์ร่างกายเป็นอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้ ถึงแม้ว่าร่างกายจะไม่เปลี่ยนแปลงสภาวะของรูปแต่ความเสื่อมมันปรากฏ ในเมื่อความเสื่อมปรากฏมันก็มีทุกข์ทุกข์จากความหิวความหนาวความร้อนการปวดอุจจาระการปวดปัสสาวะ การป่วยไข้ไม่สบาย ร่างกายเกี่ยวกับการทรุดโทรม จากโรคภัยไข้เจ็บ แล้วในที่สุดเราก็ตายร่างกายที่ต้องประคับประคองแบบนี้มันเป็นทุกข์ ฉะนั้นขอเธอจงอย่าเมาในสังขารร่างกาย จงเปลื้องร่างกายเสีย จงยึดพระนิพพานเป็นอารมณ์ การที่จะเข้าถึงพระนิพพานได้นั้นก็ต้องตัดฉันทะกับราคะ ไม่มัวเมาเห็นว่าเราร่างกายของเรานี้เป็นของวิเศษ ถ้าเราเกิดอีกเมื่อไหร่เราก็มีทุกข์แบบนี้เมื่อนั้น เป็นอันว่าองค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสดาทรงแนะนำให้นางวิสาขายอดหญิงผู้มีความงาม เรียกว่าความงามตามธรรมชาติให้เข้าใจชัดถึงรูปร่างหน้าตา ฉะนั้นนางวิสาขามีความเชื่อในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพิจารณาด้วยปัญญาก็เห็นจริง เหตุฉะนั้นยอดหญิงผู้มีความงามจึงได้เป็นพระโสดาปัตติผล อรบรรดาท่านพุทธศาสนิกชน ฟังเรื่องราวของนางวิสาขาจงเปรียบเทียบกับตัวเอง ว่าความงามของเราเทียบกับนางวิสาขาได้หรือเปล่า แล้วความงามของคนสมัยนี้ทนทานเท่าความงามของนางวิสาขาไหม แล้วร่างกายของบุคคลที่เราต้องการเขาสกปรกหรือไม่ ร่างกายของบุคคลผู้นั้นไซมีความเสื่อมโทรมเพียงใดหรือไม่ และในที่สุดเขาจะตายหรือไม่ตายจะไปดูแต่เขาดูเราด้วยนะ ดูเราดูเราเฟ้นด้วยช่วยพิจารณาตัวเองจะได้ทราบความจริง เมื่อจิตยอมรับนับถือกฎของความจริงแล้วท่านก็จะเป็นพระโสดาสกิทาคานาคาอรหันต์ได้ อรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายสัญญาณบอกเวลาปรากฏแล้ว ก็ขอยุติพระธรรมเทศนาที่องค์สมเด็จพระบรมศาสดา ทรงเทศเนื่องในการวิสาขาไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดี